สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 330 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระนะครับเป็นพระเหรียญหล่อนะครับเป็นพระเหรียญจอบเล็กจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC เอามาแบ่งปันราคากันนะครับผมถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับผมมาชมกันเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระสององค์นะครับมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับองค์ที่1นะครับเป็นพิมพ์จอบเล็กนะครับเป็นพิมพ์จอบเล็กต้องบอกว่าองค์นี้นะครับเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองผสมเนื้อทองเหลืองเนี่ยที่ว่าหายากแล้วนะครับ เนื้อนี้หายากกว่านะครับจะเป็นเนื้ออะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับพี่นะองค์ที่2นะครับเป็นพิมพ์จอบใหญ่นะครับเป็นพิมพ์จอบใหญ่2ชายนะครับจอบใหญ่2ชายนิยมเลยนะครับพี่ๆนะทั้งคู่นะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้นะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้นะครับองค์นี้นะครับทั้งคู่นะครับมาทั้งกรอบเงินเลยนะครับกรอบเงินพร้อมใช้นะพี่ๆนะมาชมองค์แรกกันเลยนะพี่ๆเดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแกะแป๊บนึงนะพี่ๆนะเดี๋ยวแกะให้ชมนะครับเดี๋ยวจะเป็นเนื้ออะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะพี่นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมพี่ๆว่าเนื้ออะไรองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เท้ากระดกนะพี่นะหรือเท้าหยักนะพี่นะตรงปลายเนี้ยปลายเท้าเขาจะหยักนะครับเป็นหลุมแล้วก็ปลายเท้าจะกระดกขึ้นนะครับบางท่านก็จะเรียกว่าเท้าหยักหรือเท้ากระดกนะครับพี่ๆนะองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะเนื้อเงินนะครับมาแบบนี้เลยนะพี่นะกรอบเงินเนื้อเงินนะพี่กรอบเงินเนื้อเงินนะครับองค์นี้หายากสุดแล้วพี่หายากสุดๆแล้วนะครับจอบเล็กเนื้อเงินนี่หายากสุดๆแล้วพี่บอกเลยนะครับว่าเป็นเหรียญที่หายากสุดๆนะพี่เนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะดำๆเนี่ยคือเงินนะครับคือเงินนะครับเห็นไหมด้านหลังนี่ยังมองเห็นนะครับพี่นะไม่ใช่เนื้อสำลงสำริดอะไรพี่อันนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อหายากเลยพี่เหรียญจอบเล็กเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะอันนี้นะครับจอบเล็กนะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ 6,500 บาทแล้วกันพี่ 6,500 บาทนะครับ6,500 บาทพี่ราคานี้นะครับไม่แพงพี่ราคานี้ไม่แพงนะครับพระท่านเลือกเจ้าของนะครับพระท่านเลือกเจ้าของนะครับพี่ๆนะนี่ดูสนิมขึ้นเลยนะครับเนื้อเงินสนิมก็ขึ้นนะพี่นะเห็นไหมแดงๆเนี่ย อย่าว่าเงินมันไม่มีสนิมขึ้นนะครับ นี่ ดูความเก่าดูความเดิมพี่ ดูความเก่าดูความเดิมนะครับ พระนี้ผ่านการใช้มาน้อยมากพี่ ถึงผ่านการใช้มานะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้ ถ้าเอามาเก็บใส่กรอบไว้อย่างเงี้ย ผิวพระท่านก็จะกลับดำนะพี่นะ เงินนะครับ ถ้าเราไม่ล้างออกก็จะไม่ขาวนะพี่เงิน เนี่ยเห็นไหมพี่ เห็นไหม ดูผิวพรรณ อย่างที่ผมบอกนะครับ จอบเล็กนะครับ จอบเล็กดูซอกลึกๆ ไม่ว่าจะจอบเล็กจอบใหญ่นะพี่นะ ดูซอกลึกๆนะพี่ เห็นไหม เห็นไหม ดูตามซอกลึกร่องเนี่ยครับ ลึกๆนะครับ ใบหูเห็นไหมพี่ ใบหูติดชัดเจนนะพี่นะ เห็นไหม ใบหูติดชัดเจนนะครับ ต่างพิมพ์ก็ต่างตำหนิอันออกไปนะพี่นะ แต่ที่มันเหมือนกันคือร่องต้องลึกนะครับ ซอกต้องลึกนะพี่นะ นิ้วจีวรต้องคมเนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์นิ้วกระดกหรือเท้ากระดกนะพี่นะ ดูด้านข้างพี่ ดูหูปลิงพี่เห็นไหม หูปลิง นี่ดูด้านหลังเห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเงิน หายากสุดพี่ หายากสุดๆนะ ใครได้ไปกับราคานี้คุ้มสุดๆแล้วพี่ เนื้อเงินองค์นี้นะครับ ผมเปิดแบ่งปันที่ 6,500 บาทนะพี่นะ 6,500 บาทเท่านั้นเองพี่ ราคานี้พระท่านเลือกเจ้าของนะ ผมเชื่ออย่างนั้นพี่ ใครมีที่จะมีบุญวาสนาต่อกัน เดี๋ยวท่านก็ทักมานะครับ ทักมาเช่าบูชานะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงิน ดำๆนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ไม่ใช่เนื้อสำริดนะพี่นะ องค์นี้เป็นเนื้อเงิน เนื้อหายากด้วยพี่ หายากนะครับ หายากอันดับ 2 รองจากเนื้อทองคำนะพี่นะ แต่เนื้อทองคำผมไม่เคยได้มานะพี่ แต่เนื้อเงินเนี่ย ผมได้มาไม่กี่เหรียญนะพี่นะ ผมได้มาไม่กี่เหรียญนะครับ เคยได้มานะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญที่ 2 นะครับ นี่น่าจะเป็นเหรียญที่ 2 ที่เคยได้มานะครับ ในรอบ 10 ปีนะพี่นะ ในรอบ 10 ปีเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ในรอบ 10 ปีเลยนะครับ นะครับ เห็นไหม พระเหรียญเนื้อเงินนะครับ ผมในรอบ 10 ปีเลยนะพี่นะ กว่าจะได้มานะครับ นี่องค์ที่ 2 นะพี่นะ องค์นี้นะครับ ผมเปิดแบ่งปันที่ 6,500 บาทนะพี่นะ 6,500 บาท สนใจก็ทักมาพูดคุยนะครับ ทักมาพูดคุยต่อรองราคากันดูนะพี่นะ ลดได้นิดหน่อยพี่ องค์ที่ 2 นะครับ องค์ที่ 2 องค์ที่ 2 ก็เป็นพิมพ์จอบใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์จอบใหญ่บางคลานนะครับ เป็นพิมพ์จอบใหญ่สองชายนะพี่นะ สองชายนะครับ เห็นไหม ซอกลึกๆ แล้วดูเนื้อหาเขาดิครับ นี่เห็นไหมพี่ โห องค์นี้สภาพผ่านการใช้มานะครับ เนี่ยดูหลังดิครับพี่ หลังแบบนี้ดูง่ายเลยนะพี่นะ หลังแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวแกะแป๊บนึงนะพี่ๆนะ เดี๋ยวแกะแป๊บนึงครับ เนี่ยครับ มาแล้วนะครับ นี่เลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์จอบใหญ่สองชายนะพี่นะ จอบใหญ่สองชายโอ้โหพี่ดูเนื้อคราบเลยครับเนี่ยคราบเขียวๆเลยนะพี่นะ คราบ สนิมธรรมชาติสนิมแบบ อะไรอะเขาสนิมเหงื่อสนิมอะไรนะพี่เขียวๆอย่างเงี้ยขึ้น ตามซอกอย่างเงี้ยพี่ สองชายนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สองชายสองชายดูยังไงนะครับสองชายก็จะมีร่องตัดตรงริ้วจีวรตรงนี้พี่เห็นไหม ถ้าเป็นชายเดียวก็ริ้วจีวรจะตรงขึ้นไปพี่ริ้วจีวรจะตรงขึ้นไป ถ้าเป็นสองชายนะครับจะมีเส้นตัดริ้วจีวรตรงนี้นะพี่นะ องค์นี้เป็นพิมพ์สองชายนะครับเป็นพิมพ์สองชายจอบใหญ่สองชายนะพี่นะเห็นไหมดูการแต่ง ดูการแต่งริ้วจีวรพี่ดูการแต่งขอบข้างพี่เห็นไหมแล้วห่วงหักมาเป็นหูปลิงพี่เห็นไหม เนี่ยครับเห็นไหมห่วงหักขึ้นมาเป็นหูปลิงปุ๊บนี่ครับ จิ้มตรงนี้นะพี่นะสภาพองค์นี้นะครับถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับพี่ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับผิวเปิดเล็กน้อยนะครับด้านหน้านะครับนี่เห็นไหม ดูเม็ดไข่ปลาดิครับพี่กลมๆเด้งๆเลยเห็นไหม เม็ดไข่ปลานี่ต้องบอกว่าเม็ดกลมๆเด้งๆเลยพี่ ดูใต้ฐานก็จะมีนะครับเห็นไหมร่องรอยการติดช่อชนวนพี่เห็นไหม พลิกดูด้านหลังนะพี่นะพลิกดูด้านหลัง นี่ด้านหลังเป็นแอ่งๆแบบนี้นะครับเป็นหลุมๆยุบๆแบบนี้ ดูง่ายเลยพี่สำหรับเหรียญจอบใหญ่นะครับดูง่ายเลยนะพี่นะเนี่ยการแต่งโบราณนะครับแต่งเนื้อที่ไม่ดีออกนะครับแต่งให้สวยงามนะครับนี่ อันนี้น่าจะมีเม็ดแร่ด้วยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เม็ดแร่นะครับเห็นไหมเม็ดแร่มีเม็ดแร่ด้วยนะเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับองค์นี้นะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่ๆนะองค์นี้เห็นไหมหูติดชัดเจนสองข้างเลยพี่ ซอกลึกๆนะพี่เห็นไหม อย่างที่ผมบอกนะครับซอกลึกๆนะครับนี่ เห็นไหมซอกลึกๆนะครับองค์พระนี่จะนูนเด่นขึ้นมาเลยพี่เห็นไหม องค์พระนี่จะนูนเด่นขึ้นมาเลยนะครับองค์นี้นะพี่นะ องค์นี้นะครับผม เอา 6,500 บาทนะครับ เท่ากันกับองค์นี้นะครับ 6,500 บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ พระแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ใครได้เป็นเจ้าของคือว่าคุ้มสุดๆนะพี่นะดูหูนะครับเห็นไหมคมชัดลึกเห็นไหม ดูผิวนะครับดูเม็ดไข่ปลาพี่เด้งๆเลยเห็นไหมพี่เม็ดไข่ปลาคมเด้งเลยนะครับพี่เห็นไหม โอ้โหแบบนี้นะครับใครได้ไปคุ้มสุดๆนะครับ แต่ผมก็เชื่อนะว่าพี่นะ คนที่มีบุญวาสนานะครับ ที่จะได้เป็นเจ้าของนะครับเขาก็จะได้ไปนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของตัวจริงนะครับ เขาก็จะลังเลนะพี่นะ เขาก็จะลังเล เอ๊ะ จะเช่าดีไม่เช่าดีนะพี่นะ ส่วนคนที่เขาจะเป็นเจ้าของจริงๆ เขาไม่ลังเลพี่ เขารีบโทรรีบทักมาเลยนะพี่นะ พระท่านเลือกแล้วนะครับ ท่านก็จะได้เป็นเจ้าของเลยนะครับพี่ เห็นไหม โอ้โห องค์นี้สวยสุดนะครับ สวยสุดจริงๆ นะพี่ ดูหลังแบบนี้ดูง่ายสบายตาเลยพี่ ดูหลังแบบนี้ดูง่ายสบายตาเลยนะ หลังยุบๆ แบบนี้นะพี่นะ องค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันที่ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะพี่ๆ นะ พร้อมกรอบเงินเลยพี่ พร้อมกรอบเลยนะครับ พร้อมกรอบเงินเลยนะครับ นี่สององค์นี้นะครับ องค์ละ 6,500 บาทนะพี่ๆ นะ พร้อมกรอบเงินนะครับ ขึ้นคอได้สบายเลยนะครับ เอาไปก็ซื้อสร้อยซื้ออะไรขึ้นคอได้เลยนะครับพี่ๆ นะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ